สำหรับเครื่องบินลำนี้นะครับเราก็จะใช้เป็นกระดาษ A4 เหมือนเดิมนะครับเราจะมาเริ่มนะครับโดยการพับครึ่งนะครับในแนวนอนนะครับ ทีนี้วิธีการก็คือว่าเราเหมือนเดิมนะครับ <laughs> อันนี้เอาซ้ายก่อนนะครับเราเอามุมนะครับกระดาษใบบนกระดาษใบล่างนะครับให้เสมอกัน นะครับ พอเสมอกันเสร็จปุ๊บนะครับเราก็กดเข้ามานะครับประมาณ 2-3 เซนนะครับแล้วก็ไปทำอีกด้านหนึ่งครับเหมือนเดิมเลยนะครับ เราก็ทำให้มันตรงๆก่อนโอเคจากนั้นนะครับเราก็กดเข้ามาประมาณสัก 2-3 เซน แล้วเราก็นะครับวางนิ้วนะครับทีนี้นิ้วก้อยของเรานะครับจะต้องอยู่ริมที่เรากดนะครับอันนี้พ่อดมกดมาถึงตรงนี้นะครับฉะนั้นนิ้วก้อยจะอยู่ตรงนี้ ฝั่งนี้นะครับกดมาถึงตรงนี้นะครับนิ้วก้อยจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราค่อยๆเอามือนะครับทั้งฝ่ามือเรากดลงอย่างช้าๆนะครับนิ้วโป้งมาตรงกลางด้วยนะครับเสมอกัน กดนะครับยังไม่รีดนะครับกดอย่างเดียว พอเราได้เส้นสายนะครับเช็คมุมนะครับเรียบร้อยนะครับแล้วทุกอย่างตรงถึงค่อยรีดกระดาษ จากนั้นนะครับเราจะเปิดเขาออกมานะครับแล้วเราจะพลิกกลับด้าน นะครับเสร็จแล้วเราก็จะมานี่นะครับพับครึ่งนะครับในแนวนี้บ้างนะครับวิธีการก็ คล้ายๆอย่างเมื่อสักครู่นะครับเราดูทีละมุมนะครับคนไหนไม่ถนัดนะครับจะหยิบมาทำอย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ย พ่อดมก็หยิบมาทำก็ง่ายดีนะครับแล้วกดเข้ามาประมาณนี้นะครับ 2-3 เซนแล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ กด ให้มันเท่ากันก่อนนะครับแล้วก็กด แล้วก็เหมือนเดิมครับขอบที่เรากดมาพ่อดมกดมาถึงตรงนี้ใช่ไหมครับมือซ้ายนะเราก็วางนิ้วก้อยไว้ตรงนี้อันนี้กดมาถึงนี้นะครับวางนิ้วก้อยไว้ตรงนี้ทันกันหรือเปล่าแล้วดูนะครับกระดาษใบบนใบล่างที่สองขอบนี้นะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยต้องเสมอกันนะครับเสร็จแล้วเรากดอย่างเดียวนะครับ กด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 นะครับ <laughs> หลายกดเลยก็ แล้วก็รีดนะครับ จากนั้นเราจะเปิดเขาออกมานะครับ ทีนี้นะครับ เราจะทำการนะครับเอาขอบมุมนี้นะครับมาเสมอกับเส้นสันกลางคนไหนมองไม่เห็นก็ตีเส้นไว้ก่อนนะครับอันนี้จำเป็นจะต้องเป๊ะนะครับ อย่างพ่อโดมนะครับมี เส้นไกด์ไลน์มาตั้งแต่แรกแล้วก็จะง่ายหน่อยนะครับ พอเราทำเรียบร้อยนะครับวิธีรีเช็คนะครับถ้าเราหมุนมาอย่างนี้นะครับต้องพับได้นะ คือตรงเนี้ยมันต้องไม่ติดนะครับฝั่งนี้นะครับต้องสามารถพับอย่างนี้ได้นะครับถ้าอย่างนี้ก็แปลว่ามุมถูกต้อง แล้วเราก็มาทำอีกด้านหนึ่งนะครับ มุมนี้สำคัญมากนะครับไม่งั้นเครื่องบินก็จะเบี้ยวหมดเลยนะครับ โอเคอันนี้ก็ได้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มารีเช็คดูถูกต้อง สำหรับนะครับเดี๋ยวเรามานี้ดีกว่าเรามา เอาด้านนี้ก็ได้มี2วิธีนะครับสำหรับมือใหม่นะครับมือใหม่เนี่ยให้เราเล็งจากตัว x ตัวนี้ก่อนนะครับ x ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับจุดนี้นะครับ แล้วเราก็พับ อันนี้คือมือใหม่นะครับเราก็พับนี้ไปให้ดูขอบนะครับสองด้านนี้นะครับเสมอกัน ส่วนคนไหนอยากจะใช้วิธีลัดอย่างที่พ่อดมเคยทำนะครับก็คือเมื่อกี้เราพับได้ใช่ไหมครับเราก็มาอย่างนี้เลยนะครับ เราก็มาทำอย่างนี้ก็ได้เรารีดไปตรงกลางเลยครับชึบ พอรีดไปถึงตรงกลางนะครับอันนี้สำหรับมือเก๋านะครับเราหยิบขึ้นมานะครับเราค่อยๆกดนะครับหัวเขาลงนะครับ แล้วเราพยายามทำให้ช่วงปลายแหลมเขาเนี่ยแหลมที่สุดนะครับ พอดีว่าเมื่อกี้พ่อดมพับอีกแบบแล้วมันก็เลยง่ายนะครับ แล้วนะครับเราค่อยๆกดลงนะครับตรงนี้มีความสำคัญนะครับเพราะว่าถ้าคนที่พับไม่ถูกเนี่ยบริเวณนี้ก็จะเบี้ยวหมดเลย พยายามเห็นไหมครับจัด ขอบนี้นะครับกับขอบนี้นะครับ พ่อดมจะจัดก่อนนะครับ อันนี้ด้านขวาได้แล้วนะครับ ก็กดด้านขวาก่อน ด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายยังไม่ได้นะครับหมายว่าเมื่อกี้อาจจะมีการเบี้ยวนะครับเราก็ปรับ เห็นไหมครับ เราปรับขอบนี้แล้วนะครับให้มันมาเสมอกันทั้งใบบนใบล่างแล้วเราก็กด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  ถ้าทำถูกต้องเนี่ยกระดาษ ทั้งซ้ายทั้งขวานี่นะครับจะไม่เกยกันไม่เกยก็คือไม่ทับอย่างนี้นะครับ อันนี้ถูกต้องแล้วนะครับจากนั้นนะครับ เราก็จะพับเห็นสันนี้ไหมครับเส้นนี้นะครับเราจะนี่นะ พับขอบนี้นะครับ ให้ไปชนอย่างนี้ เสมอกันเลย แล้วเราก็ได้เสร็จเราก็กด รีดไปให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นทำอีกข้างหนึ่งครับ ทีนี้ อีกข้างหนึ่งเนี่ยมันก็มีความสำคัญนะครับสำคัญยังไงครับ บริเวณนี้นะครับมุมนี้ควรจะใกล้เคียงกับมุมนี้นะครับถ้าเรามองตรงนี้นะครับ สองฝั่งนี้นะครับควรจะใกล้เคียงกันนะครับเดี๋ยวมาดูซิใกล้เคียงกันหรือเปล่า พ่อดมพับไปแล้ว ลองดูครับปุ๊บ โอ้เท่ากันเลยนะครับอันนี้ห่างกันนิดเดียวอันนี้ใช้ได้นะครับถ้าตรงนี้มากหรือน้อยเราก็ไปปรับเอาอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้สมมติว่าทุกคนเท่ากันหมดแล้วนะครับมีความ สัดส่วนมีความสมมาตรกันสวยงามนะครับเราจะหยิบนะครับช่วงลิ้นเขาตรงนี้นะครับขึ้นมานะครับ แล้วเราจะม้วนกลับเข้าไปนะครับตรงเนี้ยนะครับฝั่งนี้นะครับ เราจะมีสันนี้ใช่ไหมครับสันของเส้นนี้นะเราก็ ม้วนเขานะครับมาจนถึงตรงสันแค่นี้เองนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะม้วนแผ่นในนี้นะครับที่อยู่ด้านในนะครับให้ด้านนี้นะครับเส้นนี้มาพับจนถึงช่วงหัวช่วงปลายเลยนะครับ ด้านนี้ดีไหมด้านนี้น่าจะถนัดกว่านะครับ เราจับนะครับดูนะครับฝั่งนี้นะครับพับ ดันสุดแล้วนะครับดึงสุดแล้ว แล้วก็ค่อยดึงนะครับดูที่นิ้วโป้งฝั่งนี้นะครับจับไว้แล้วดึงไปทางนี้นะครับชึบ แน่นแล้วนะครับแน่นแล้วเราก็ยังไม่กดอยู่ดีนะครับเรามาเช็คตรงนี้อีกรอบหนึ่งโอเค ถ้าทำถูกต้องนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูสัดส่วนก่อน สังเกตบริเวณนี้นะครับเนี่ยมันจะเหลือมุมเล็กๆเดี๋ยวขีดสีดำให้ดูนะครับ นี่มันจะเหลือช่องประมาณเนี่ยครับ สีดำนี้นะครับจะเหลือช่องประมาณนี้ถ้าทำถูกต้องนะครับ มาอีกข้างหนึ่งครับอีกข้างหนึ่งก็จับเหมือนเดิมนะครับทำที่ฝั่งนี้ก่อนนะครับ ชึบ เราค่อยๆม้วนนะครับชึบจนมันสุดแล้วไปไม่ได้แล้ว ก็ จับไว้ก่อนนะครับแล้วดูฝั่งนี้อีกทีหนึ่งถ้าถูกต้องก็กด เห็นไหมมันก็จะเหลือช่องเล็กๆตรงนี้นะครับมันจะไม่ถึงกับเส้นนี้กับเส้นนี้เนี่ยขอบสองข้างเนี่ยจะไม่ถึงกับขนานเป็นเส้นเดียวกันเลยนะครับ โอ้ยเหนื่อย <laughs> จากนั้นนะครับ เราก็จะมาทำหัว interlock กันนะครับ เรามาด้านนี้ก่อนนะครับแค่หมุนมาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็พับเขาลงมาอย่างนี้นะครับเห็นขอบเส้นนี้ไหมครับนี่แหละคือจุดที่เราจะพับนะครับ แล้วนะครับเราต้องเล็งที่ปลายแหลมเนี่ยให้ตรงกับเส้นที่เราพับครึ่งไว้ในครั้งแรกนะครับ ถ้าตรงแล้วนะครับอันนี้สัดส่วนดีนะครับฉะนั้นกดนิดเดียวก็ตรงแล้วนะครับเราก็ พับนะครับขั้นตอนนี้ต้องย้ำนะครับย้ำเยอะๆหน่อยนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วเราก็เปิดเขาออกนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะพลิกกลับนะครับแล้วเราก็พับมา เราก็ทำหัว interlock เหมือนเดิมนะครับจับไว้นะครับแล้วก็ทำกระเป๋านะครับ กระเป๋าก็คือให้ดัดโค้งนะครับถ้าดูจากขอบนี้นะครับมาถึงขอบนี้ก็คือช่วงกลางนะครับ เราดัดโค้งก่อนแต่เอ๊ะเห็นอะไรบางอย่างก็คือเห็นไหมมันไม่เท่ากันทั้งใบบนใบล่างนะครับปรับให้มันเท่ากันก่อน อันนี้เท่ากันแล้วนะเราก็ จับนะครับที่มุมนี้นะครับมุมเส้นนี้ก็คือแนวที่เราพับถูกไหมครับ เราจับไว้แน่นๆนะครับแล้วเราก็ทำโค้งให้เขานะครับจากนั้นเราก็ งัดขึ้นนะครับเอาปลายนี้ชนกับตรงนี้นะครับ ชนได้เสร็จก็ค่อยๆกดนะครับอันนี้ใช้ฝีมือนิดนึงนะครับ ชึบ ตรงเรียบร้อยนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็พับกลับลงมาเหมือนเดิมนะครับ หัว interlock ที่มีขนาดใหญ่ๆบิ๊กบึ้มอย่างนี้นะครับ โอกาสขาดก็จะน้อยนะครับแต่อย่าประมาทนะครับ <laughs> เราก็ทำทีละซ้ายนะครับทำทีละขวาเหมือนเดิมนะครับพับกลับเข้ามา เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆดันลงอย่างช้าๆนะครับอย่ารีบนะครับไม่งั้นโดนพับใหม่ เรียบร้อยนะครับอันนี้สวยงามนะครับเอาด้านนี้นะ เรามาวางกันด้านนี้ก่อนนะครับ เริ่มจากหัวนะครับเราก็จะพับที่เส้นกลางของหัว interlock เรานะครับ พอได้เสร็จปุ๊บนะครับเราจะกดเฉพาะตรงนี้เองนะครับเราจะไม่กดบริเวณนี้กดตรงนี้ที่เดียวนะครับ
Okay.
ชึบ เสร็จแล้วเหมือนเดิมนะครับขอบเส้นนี้นะครับจะอยู่ที่ ปลายมุมนี้พอดีนะครับ กดก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆปรับนะครับอย่ารีบ เราโค้งนะครับพอดมทำโค้งนะครับยังไม่กดนะครับปรับจนได้ที่นะครับ แล้วก็เรากดเฉพาะช่วงนี้นะครับแต่สันนี้เรายังไม่กด เนี่ยนะ <laughs> หลุดแล้วเสร็จแล้วเรามาเช็คที่หัวอีกทีหัวยังอยู่นะครับหัวยังอยู่ที่เดิมเราก็ เล็งอีกรอบหนึ่งได้แล้วนะครับเราใช้วิธี วางมือกดลงไปนะครับ กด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 ขยับนิ้วขยับนิ้วนะครับได้เสร็จปุ๊บนะครับเส้นตรงแล้วค่อยรีดนะครับวิธีนี้เส้นจะเป๊ะแน่นอนนะครับทำกลับอีกด้านหนึ่งนะครับเริ่มจากหัวเหมือนเดิมเลย นะครับ กดเฉพาะบริเวณนี้นะครับแล้วมาอุ้ย <laughs> มาดูด้านนี้นะครับรอบนี้นะครับให้สังเกตปลายมุมนี้นะครับขอบนี้นะครับกับขอบล่างเนี่ยควรจะเสมอกันนะครับ โอเค ชึบประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วได้นะครับเหมือนเดิมเราก็จะไม่รีดนะครับเราใช้วิธีกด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 นะครับอันนี้ จะแน่นอนที่สุด เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาครับขั้นตอนการรีดกระดาษนะครับก็ทำที่หัวก่อนนะครับหัวเนี่ยจะหนาอยู่แค่โซนนี้โซนเดียวเองนะครับอันนี้เราก็ โซนหนาก็ทำแค่เท่านี้พอ แล้วก็โซนบางนะครับวิธีการรีดนะครับอย่าพรึดเดียวเลยนะครับไม่งั้นบางทีมันเส้นมันจะหลุดออกจากแนวมันได้นะครับให้เราค่อยๆทำ นะครับ เห็นไหมเป๊ะ แล้วก็มาอีกด้านหนึ่งครับหัวเราก็ทำเฉพาะตรงหนาๆก่อนจึ้ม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 นะครับแล้วก็มาทำ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาเปิดเครื่องบินนะครับบริเวณนี้นะครับเราก็รีดอย่างนี้ครับ จากหัวเลยนะครับเห็นไหมช่วงนี้นะครับ รีดออกก่อน แล้วก็รีดด้านนี้นะครับเครื่องบินประเภทนี้นะครับพ่อดมจะเรียกว่าเป็นสาย dart นะครับไม่ใช่ dark นะครับเป็น dart ที่ลงท้ายด้วยดีหมายถึงอะไรครับ หมายถึงมันเป็นลูกดอกนะครับอันนี้มันจะพุ่งเร็วนะครับ ประเภทนี้จะบินเร็วบินตรงนะครับเหมือนลูกดอกเลยนะครับเอาแหละเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ลืมทีนี้ พ่อดมจะพับชั่วคราวไว้ก่อนนะครับก็คือหัวนะครับจะดันเข้ามาอย่างนี้ ชึบ อันนี้เราไม่ต้องรีดนะครับอันนี้แล้วเราเปิดกลับก่อน นะครับจากนั้นนะครับเราก็มาทำเป็นตัว V นะครับเราจับช่วงนี้นะครับนี่ประมาณ โอเคทำ V ไม่ต้องมากนะครับเซตกระดาษให้สวยอ่ะได้แล้ว ประมาณนี้ครับ นี่นะครับ ชึบ ทีนี้ เราทำเครื่องบินเสร็จทุกครั้งเนี่ยเราต้องไปทำการทดสอบก่อนนะครับ เพราะว่าในที่ที่มีลมกับที่ที่ไม่มีลมนะครับจะปาไม่เหมือนกันนะครับขั้นแรกนะครับเราปาแนวขนานพื้นจึ๊บนะครับ สังเกตดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับโดยปกติถ้าเราเปิด ลักษณะอย่างนี้นะครับถ้าบินเนี่ยถ้าทำถูกต้องเนี่ยเครื่องบินจะเชิดขึ้นนะครับอันนี้ดีเลย พูดง่ายๆว่าพอเครื่องบินใกล้จะตกพื้นปุ๊บมันจะเชิดขึ้นนิดหนึ่งอันนี้ถูกต้องแต่บางครั้งเนี่ยลมแรง มันจะไม่เป็นอย่างนั้นครับวิธีการที่เราจะช่วยเขานะครับ step ที่1นะครับเราจะพับหัวเขาขึ้นนิดหนึ่งนะครับในกรณีที่หัวเขาไม่ยกนะครับ ยกขึ้นมาเล็กน้อยแค่นี้เองนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วไปปาอีกรอบหนึ่งในแนวระนาบนะครับถ้ายังไม่ขึ้นอีกนะครับ step 2นะครับให้เราปรับโค้งบริเวณนี้นะครับ จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับ สภาพลมนะครับ เพราะเครื่องบิน จะไม่มีกฎตายตัวนะครับต้องปรับเสมอนะครับให้เข้ากับพื้นที่บริเวณนั้นทีนี้วิธีปาครับ ลำนี้นะครับสังเกตว่าบริเวณนี้เนี่ย มันอ่อนแอมากเลยนะครับก็เรียกว่าไม่มีกระดูกสันหลังช่วงนี้เลยนะครับฉะนั้นวิธีจับที่ถูกก็คือจับช่วงหัวครับ เวลาเล่นนะครับจับช่วงหัวเครื่องบินสาย dart เนี่ยจะไม่ใช่ปาขึ้นอย่างนี้นะครับเขาจะปาประมาณนี้เอง45องศานะครับบวกลบก็ไปลองลืม เดี๋ยว ลำที่แล้วเป็นอันนี้ใช่ไหมครับ S Power เนี่ยไซส์ประมาณนี้พ่อดมมีเซอร์ไพรส์ครับเดี๋ยวนะ รับรองเดี๋ยวหาก่อน มาแล้วครับนี่ พัมพามเคยเห็นเครื่องบินใหญ่ๆอย่างนี้ไหมครับ เพราะว่าลำนี้นะครับพ่อโดมตั้งชื่อว่าไททันนะครับ เดี๋ยวพ่อโดมจะเปิดซีซั่นใหม่นะครับ ก็คือซีรีส์ The Titan เลยนะครับอ่ะลองดูครับ <laughs> อันนี้คือขวามือคือ s p o u นะครับ s p o u แต่ซ้ายมือครับคือไททันนะครับ โอ้โห ดูสิครับ พ่อกับลูกเลยนะครับ รับรองว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอนนะครับ ลำแรกของซีซั่นไททันนะครับ ติดตามกันให้ดี รับรองว่าเพื่อนเห็นบอกเฮ้ยลำนี้อยู่พับมาได้ยังไง โอ้โห เอ้า ติดตามกันให้ดีนะครับ คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้โหสำหรับน้องคนไหนนะครับ ที่รู้ตัวว่าชอบพับกระดาษนะครับ หรือชอบเล่นของเล่นแบบพ่อโดมนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ หรือกด subscribe ไว้เลย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อัปเดตใหม่ๆ จากพ่อโดม KID can CRAFT นะครับ และพ่อโดมยังมี Facebook นะครับ KID can CRAFT ชื่อเดียวกันเลย เอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนสัพเพเหระต่างๆ นานากัน อย่าลืมไปกดไลค์ล่ะ